เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมบนเกาะสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ผุดไอเดียปลูกแตงโมไร้เมล็ด แต่ทำเปลให้นอนในโรงเรือน ทำให้ได้ลูกใหญ่ ไม่ช้ำ แถมได้ราคาดีขายกิโลกรัมละหกสิบถึงแปดสิบ
แต่แตงโมจะไม่เหมือนเมลอนแตงโมเก็บ
บาท มีลูกค้าจองหมดเกลี้ยงแทบไม่พอขาย ไร่มีตรังฟาร์มเมลอนบนเกาะสุกร นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องการปลูกเมลอนแล้ว นายมงคล ธราดลธนาสาร อายุ สี่สิบสอง ปี เจ้าของไร่ ยังหันมาปลูกแตงโมไร้เมล็ดจำนวน สาม สายพันธุ์ คือพันธุ์ซูก้าเลดี้ คิมสันหรือลายเสือพราน และพันธุ์ไหมเหลือง ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ ส่วนแบบมีเมล็ดปลูกจำนวนหนึ่งสายพันธุ์คือช้างแสด เป็นแตงโมเนื้อสีส้ม โดยปลูกทั้งหมด สองร้อย ต้นในโรงเรือนเดียว เมื่อปลูกได้ประมาณ สามสิบ วัน
แต่ไร้เมล็ดนี่แปดสิบ
ลูกแตงโมเริ่มโตขึ้น เกษตรกรจึงให้นอนบนเปล ซึ่งทำมาจากเศษมุ้งเหลือใช้
ให้เก็บเลยไหม
เนื่องจากการปลูกในโรงเรือน
พวกนี้มีแปดเก้าพวกไร้เมล็ดเนี่ย
มีพื้นที่จำกัด และทำค้างไว้ให้แตงโมเลื้อย
แต่ว่าการปลูกขึ้นค้างแบบนี้มันจะ
จึงไม่สามารถปล่อยให้ลูกแตงโมห้อยลงมาได้
ไซส์มันจะเล็กลงกว่าพวกเมล็ด
เพราะแต่ละลูกมีน้ำหนักประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัม ซึ่งจะทำให้กิ่งฉีกหรือหักก่อนที่แตงโมจะสุกเกษตรกรจึงให้นอนเปลเพื่อลดการถ่วงน้ำหนักของลำต้น
แตงโมไม่มีไส้นะครับน้ำหนัก
ทำให้ได้ลูกใหญ่ เนื้อดี สีสวย ไม่แตกลายและปลอดภัยจากการใช้สารเคมี โดยขายแตงโมไร้เมล็ดกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ส่วนแตงโมมีเมล็ดกิโลละ หกสิบ บาท ซึ่งตอนนี้มีแตงโมประมาณ สองร้อย ลูก มีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเกาะสุกรแห่จองจนแทบไม่พอขาย รสชาติที่หวาน กรอบหอมอร่อย เป็นเนื้อทรายละเอียด แตกต่างจากแตงโมทั่วไป โดยมีทั้งแตงโมเนื้อสีส้ม เนื้อสีเหลืองและเนื้อสีแดง คาดจะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น บาท โดยใช้เวลาปลูกประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วัน และถือเป็นราคาแตงโมที่สูงกว่าแตงโมทั่วไปในท้องตลาดที่ขายกันอยู่ที่กิโลละ
เดี๋ยวชิมรสชาติครับว่าต่างกันแค่ไหน
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ซึ่งเน้นคุณภาพ
สามสีเลย
รสชาติและความปลอดภัยสูง ทำให้ลูกค้ามั่นใจสั่งจองจนแทบหมดเกลี้ยง ซึ่งเกษตรกรที่สนใจสามารถไปเลือกชิม เลือกซื้อได้ที่มีตรังฟาร์มเมลอนบนเกาะสุกร หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สอง เก้า ห้า นอกจากนี้ นายมงคลเจ้าของฟาร์ม ยังรับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกแตงโมนอนเปลให้กับเกษตรกรฟรี
แต่แตงโมจะไม่เหมือนเมลอนแตงโมจะ
เพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ ลดการใช้สารเคมีและเพิ่มมูลค่าของแตงโมได้อีกทางหนึ่งด้วย เจ้าของไร่มีตรังฟาร์มเมลอนบนเกาะสุกรบอกว่าแตงโม ตอนนี้ตั้งราคาขายที่กิโลละ แปดสิบ บาท ส่วนแตงโมเนื้อส้มที่เป็นตัวเด่นตั้งไว้ที่กิโลละ หกสิบ บาท ผลตอบรับคือคนที่มาเที่ยวมาเห็น อยากชิมกันแต่ยังไม่เปิดจอง เพราะถ้าเปิดจองก็จะหมด จึงอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาก็ซื้อหน้าร้านเลย
ตอนนี้เราตั้งราคาขายไว้ที่กิโลละแปดสิบบาทนะครับนะครับส่วนแตงโมเนื้อส้มที่เป็นตัวพ่อเนี่ย เราตั้งตั้งไว้ที่หกสิบบาท ครับ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ผลตอบรับก็คือคนที่มาเที่ยวมาเห็นเนี่ยก็อยากชิมกันแต่เรายังไม่เปิดจองนะครับเพราะว่าถ้าเปิดจองก็จะหมดเพราะนั้นอยากจะตัดแล้วก็มีวางขายหน้าร้านแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็ซื้อหน้าร้านเลยนะครับ